ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel OPELCAT TAROT นะคะ เป็นช่องสำหรับการดูดวงไพ่ทาโร่นะคะ หากต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อแอดไลน์ OPELCAT TAROT นะคะ ตามชื่อช่อง Channel เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel OPELCAT TAROT นะคะ วันนี้เราจะมาดูดวง การงานการเงินดวงคร่าวๆทั่วๆไป ดูแบบภาพรวมนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ของราศีมีนนะคะ ราศีมีน 2567 นะคะ เป็นคลิปคร่าวๆทั้งปี โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่ก่อนค่ะ ดูซิราศีมีน อันนี้เป็นการดูแบบ general reading นะคะ ดูได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตก
การดูดวงด้วยไพ่ทาโร่นี่เป็นเพียง guideline นะคะ ให้คุณเอาไปปรับใช้กับตัวคุณเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ตรงกับทุกท่านไป เลือกวิเคราะห์ข้อมูลรับทราบในสิ่งที่เราจะเอามาปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับชีวิตของเรา ซึ่งควรใช้การวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวคุณเองด้วยนะคะ อันนี้เป็นแง่คิดบางอย่างนะคะ เพราะเราจะไม่งมงาย เอาละค่ะ ดูเพื่อการบันเทิงประมาณนั้น
ได้แล้วนะคะ ราศีมีน สักครู่นะ ดูซินางฟ้าจะมาบอกอะไรคุณบ้าง หยิบทั้งหมด 11 ใบนะคะ ให้ตัวตนของคุณพลังงานของตัวคุณ คุณได้ The Magician นะคะ แล้วก็ 4 เหรียญ High Priestess Hierophant Seven of Pentacles Judgment The Moon เป็นไพ่ราศีประจำตัวคุณนะคะ คือราศีมีนเนี่ยไพ่ประจำตัวคุณได้ The Moon นะคะ แล้วก็ Seven of Cups Eight of Wands Nine of Swords Five of Pentacles นะคะ ทั้งหมด เดี๋ยวมาฟังคำทำนายกันนะคะ เราได้ไพ่ทั้งหมดแล้วนะคะ
คุณได้ไพ่ The Magician นะคะ มันแปลว่า Energy ของตัวคุณเองเนี่ย มีพลังงานของความไม่แน่นอนนะคะ การรู้สึกว่า มันควรที่เอาเรื่องจริงแล้วมันจะควรจะออกมาแบบไหน โอกาสที่คุณจะกำหนดชีวิตของตัวคุณเอง ซึ่งมันเป็นเหตุผลนะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยมีความฝันแล้วก็มันจะรู้สึกผกผันไปหรือเปล่า การที่คุณจะต้อง หาสมดุลระหว่างปัจจุบันอดีตและก็อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณต้องมีความรู้สึกใช้เซนส์ส่วนตัวของคุณนะคะ ว่าที่คุณจะลดช่องว่างบางอย่างนะคะ พลังงานของความสับสนหรือความไม่แน่นอนเนี้ย มันทำให้คุณเนี่ยต้องตัดสินใจ และ The Magician ยังหมายถึงการเดินทางดาวพุธนะคะ เทพแห่งดาวพุธ การเดินทางทางเลือก ความเข้มแข็งนะคะ ในขณะที่คุณมีความเข้มแข็ง คุณก็แอบมีความกลัวอยู่ในใจ แต่พลังงานของคุณ คุณต้องจัดสมดุลชีวิตนะคะ ว่าคุณจะข้ามผ่านพ้นสิ่งที่คุณเหนื่อยล้ามา ความสัมพันธ์ซึ่งต้องการการตัดสินใจในครั้งนี้ ซึ่งการวิเคราะห์ครั้งนี้มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าจะหยุดพักหรือจะไปต่อ คุณจะฝืนตัดสินใจอะไรลงไป สรุปแล้วนะคะ คุณควรที่จะ มองว่าสิ่งที่รบกวนจิตใจของคุณ ในภาวะซึ่งยากลำบาก พร้อมกับความเหน็ดเหนื่อยของคุณ หรือการหยุดคิดการเหนื่อย หรือการรู้สึก เหนื่อยล้านะคะ ทุกอย่างเนี่ยอดีตมันควรจะซ่อนเอาไว้ คุณควรที่จะรับมือกับสิ่งใหม่และนับถือตัวเองนะคะ เอาประมาณนี้นะคะ ความไม่แน่นอน แต่ว่า The Magician หมายถึงโอกาสใหม่ โอกาสใหม่รอคุณรับไว้นะคะ เอาเป็นว่าคุณจะต้องหาสมดุลปรับตัวเองนะคะ และพร้อมที่จะรับมือกับเหตุผลใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆไหม สรุปแล้วก็คือหนทางออก ความเป็นไปได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คุณมีศักยภาพพอที่จะ สามารถที่จะกำหนดชีวิต และ สร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างสิ่งเก่ากับสิ่งใหม่ หนทางที่คุณจะเลือกและโอกาสที่คุณกำลังรออยู่ คุณจะคว้ามันไว้ไหม เนี่ยคือเหตุผลว่า คุณมีศักยภาพพอไหม และคุณโฟกัสไปที่สิ่งใด มันอาจจะไม่ใช่ความฟุ้งซ่าน มันอาจจะทำให้คุณ รู้สึกว่า เราเพ้อเจ้อไปไหม พยายามโฟกัส พยายามตั้งสติดีๆนะคะ อย่าสับสนในบางสิ่งที่มันเข้ามาหลายๆอย่างในชีวิตของคุณ บอกแล้วว่ามันคือพลังงานแห่งความไม่แน่นอน เรื่องการเอาจริงเอาจังของคุณนะคะ ซึ่งคุณจะต้องกำกับแล้วก็กำหนดมันออกมาให้มันชัดเจน เพื่อกำหนดชีวิตของคุณต่อไป มันจะก่อให้เกิดเส้นทางเดินและกุญแจไขไปสู่ความฝันและความสำเร็จของคุณนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ 4 เหรียญ ราศีมีนคะช่วงต้นปีนี้คุณอาจจะเริ่มมีความมั่นคงนะไพ่4เหรียญแปลว่าความมั่นคงทางด้านการเงินแต่ว่าระยะเนี้ย คุณเนี่ยอาจจะมองหาลู่ทางของการใช้เงินในอนาคตและการใช้เงินเนี่ยมันจะเป็นระยะยาวนะคะการหาลู่ทางการเงินในระยะยาวเพื่อความสดใสเพื่อความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองซึ่งอาจจะหมายถึงคุณอาจจะใช้เงินนี้ลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ นะบ้านคอนโดที่ดินและการเก็บออมเงินของคุณทั้งนี้หรือคุณอาจจะใช้เงินครั้งนี้เพื่อต่อยอดเงิน ต่อไปในอนาคตเป็นการต่อยอดหรืออาจลงทุนธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะและไพ่ใบต่อมาคุณได้ไพ่High Priestess แล้วก็ไพ่ Hierophant นะคะมันหมายถึงว่าคุณอาจจะปรึกษามีที่ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือทำงานด้าน เป็น ไพ่พระสังฆราชและอะไรก็หมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณนะคะหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะส่งเสริมการงานการเงินของคุณในการลงทุนครั้งนี้หรือว่าอาจจะมีที่ปรึกษาที่ดีหรืออาจจะหมายถึงคนในเครื่องแบบนะคะแล้วก็ High Priestess กับ ไพ่และไพ่ Hierophant นะคะสังฆราชและไพ่สังฆราชินีนะคะ มาติดกันคู่กันเนี่ยอาจจะมีพิธีการอาจจะมีการสมรสอาจจะเจอเนื้อคู่ที่ศีลคุณเสมอกัน อันนี้มันหมายถึงว่าพิธีการอาจจะมีการแต่งงานนะคะ คุณอาจจะโชคดีในปีนี้นะคะราศีมีนซึ่งเป็นคนที่มีศีลเสมอกัน สรุปว่าในช่วงมกราคมกุมภามีนาหรือเมษานะคะจะมีการประกาศแต่งงานของคุณนะคะ อ๋ออาจารย์ก็ลืมบอกไปนะคะไพ่ Hierophant กับไพ่ High Priestess เนี่ยมันหมายถึงวัยกลางคนคนที่มีอาวุโสมีหน้าที่การงานน่านับถือเรียบร้อยแล้วนะคะหรือถือว่าเป็นการแต่งงานหรือเจอเนื้อคู่ที่ช้าแต่งงานช้าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากเลยนะคะสังฆราชกับสังฆราชินีถ้าใครอยากให้คำทำนายนี้เป็นความจริงนะคะก็ให้พิมพ์คอมเมนต์น้อมรับนะคะเพื่อสร้างกฎแรงดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณและคำอำนวยพรจากจักรวาลนี้ส่งมาถึงคุณให้มันเป็นความจริงนะคะ7เหรียญ Judgment the Moon นะคะช่วงกลางปีนี้คุณมี ศักยภาพในการทำงานเป็นช่วงเวลาที่คุณเหนื่อยหนักการเก็บหอมรอมริบของคุณนะคะมันมาถึงจุดที่คุณจะต้องพิจารณานะคะและ Judgment เนี่ยยังหมายถึงว่าจะมีข่าวใหญ่จะมีเรื่องราวบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตคุณเป็นเรื่องที่คุณจะต้องทุ่มเท เป็นเหตุผลหนักๆหรือมีเหตุการณ์หนักๆให้คุณเข้ามาที่จะต้องใช้พละกำลังและสติปัญญาทั้งหลายนะคะเพื่อจะจัดการกับสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างซึ่งเป็นการจัดคุณประกาศ บางอย่างของคุณที่จะวัดคุณสมบัติของคุณนะคะ อาจจะทำให้คุณเครียดหนักนะคะ อาจจะมีปัญหาช่วงกลางปีนะคะ มันอาจจะสันนิษฐานได้ว่าเป็นเรื่องดราม่านะคะ ไพ่ Judgment มาบ่งบอกถึง อาจจะเป็นเรื่องครอบครัวหรือเป็นภาระของครอบครัวที่จะเข้ามาถาโถมทำให้คุณมีความเครียดเป็นภารกิจในช่วงที่คุณไม่สามารถหลีกหนีชะตาชีวิตในช่วงของกลางปีนะคะ Judgment มันคือ กรรมหรือว่าภารกิจสิ่งที่เคยทำมาแล้วคุณจะต้องย้อนกลับมาที่จะต้องดูแลภาระเกี่ยวกับทางครอบครัวของคุณ ซึ่งไม่สามารถที่จะหลีกหนีพ้นในเรื่องความรับผิดชอบของคุณนะคะ สำหรับราศีมีนที่ยังไม่มีคู่นะคะ เป็นคนโสดหรือมีคนคุยด้วยนะคะ ให้ระวังความสัมพันธ์นะคะ ที่จะไปคบกับคนซึ่งเขามีลูกมีเมีย หรือมีสามีภรรยาแล้วนะคะ มีลูกมีครอบครัวแล้วเนี่ย ก็ให้ระวังเรื่องความสัมพันธ์ ซึ่ง มันจะเกิดการลึกซึ้ง มีความรู้สึกว่าเราชอบเขา เราแอบชอบเขา หรือว่าทั้งที่รู้ว่าเขามีแล้ว หรือหมายถึงไม่สามารถหักห้ามใจตัวเองให้รักเขาได้ สิ่งที่คุณรู้สึกกับเขานะคะ ซึ่งมันเป็นความอ่อนไหวนะคะ ที่มีคนมาเอาอกเอาใจมาสร้างปฏิสัมพันธ์ในลักษณะที่มาเอิ้นเอ่ยในเรื่องราวที่ขอความเห็นใจกับคุณ มาอ้างนู่นอ้างนี่นะคะ คุณอาจจะต้องระวังเรื่องจิตใจนะคะ ในการคบหา และยังมีไพ่7เหรียญนะคะ 7เหรียญ Judgment the Moon มันอาจจะหมายถึงการเสียเงิน ถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือในการขอความเห็นใจ ขอยืมเงิน ขอความช่วยเหลืออะไรกับคุณ ใช้ความรัก หรือว่ามิตรภาพ ความน่าสงสารเป็นเครื่องมือ หลอก คุณให้ระวังการที่ มีคนมาปฏิสัมพันธ์สร้างความรักกับคุณแล้วมาหลอกเอาเงินคุณ ขอความเห็นใจอะไรประมาณนี้ก็อย่าหลงนะคะ พยายามทำจิตใจให้มันเข้มแข็งไว้และอย่าเชื่อคนง่ายนะคะ เพราะราศีมีนเนี่ยบางครั้งเนี่ยถึงจะเซนซิทีฟนะ แต่ก็จะสับสนแล้วก็ ใจอ่อนนะคะ อาจจะ ไม่อยากจะใช้คำว่าหูเบานะคะ คือเชื่อคนได้พอประมาณถ้าเกิดว่าเขาถูกจริตกับคุณหรือมาพูดอะไรให้น่าสงสาร ก็ด้วยเขาจับจุดคุณถูกนะคะ ว่าคุณเป็นคนขี้สงสารคน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นบางเคสบางกรณีนะคะ แค่พึงให้ระวังไว้เท่านั้นนะคะ สรุปให้ระวังเรื่องความสัมพันธ์ลับๆนะคะ การครหานินทาทำให้เราเสียชื่อเสียงนะคะ ก็เป็นการที่จักรวาลลงมาเตือนนะคะ เท่านั้นเอง อย่าไปเอามาตัดสินใจอะไรนะคะ แค่พึงระวังเอาไว้เท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ ช่วง 3-4 เดือนสุดท้ายของปี 67 นะคะ คุณได้ 8 ไม้ 9 ดาบ แล้วก็ 5 เหรียญนะคะ ไพ่8ไม้มันจะมีอะไรที่เข้ามาในดวงชะตาชีวิตคุณโดยที่มันเป็นข่าวนะคะ หรือเหตุการณ์ที่มันกระทันหันนะคะ แล้วก็มันก็ตีวงกว้างนะคะ อาจจะเป็น เรียกว่าเป็นแนวโน้ม เช่นช่วง 3-4 เดือนของปลายปีเนี่ยอาจจะมีการเดินทาง มีข่าวให้คุณต้องเดินทางไป ในท่ามกลางฝูงชน หรือเดินทางไปในที่สาธารณะต่างๆ ซึ่งมันอาจจะมีข่าวบอกให้คุณเนี่ย จะต้องมีธุระปะปังที่จะต้องเดินทางไปนะคะ โดยที่ไม่ ได้คาดคิดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็พึงระวังนะคะ เพราะว่าคุณได้9ดาบด้วยนะคะ9ดาบมันก็คือว่าให้ระวังเรื่องการสูญเสีย การเจ็บป่วย อุบัติเหตุ หรือ เรื่องว่าอาจจะตรวจพบอะไรบางอย่างเรื่องสุขภาพของคุณ อาจจะไม่ใช่คุณหรืออาจจะเป็นคนใกล้ชิดของคุณ ซึ่งจะเป็นตัวปัญหา บางอย่างที่ทำให้คุณน่ะเดือดร้อนนะคะ ก็คือ สรุปก็คือคุณต้องระวังแล้วก็มันจะนำพาซึ่งการสูญเสียเงินนะคะ ก็แค่เตือนไว้ว่าเรื่องการเดินทาง ต่างๆนะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องการเดินทางแล้วก็เรื่องสุขภาพ อาจจะเป็นคนใกล้ชิดหรือเป็นตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ถ้าจะแปลความหมายอีกนัยยะหนึ่งอาจจะเป็น อยู่ๆก็มีการตัดสินใจกระทันหันบางอย่างที่คุณน่ะ ไม่ทันได้คิดนะคะ อาจจะมีคนมาชวนลงทุนอะไรบางอย่างแล้วคุณผิดพลาด คุณ ถูกยืมเงิน หรือมีใครมาขอความช่วยเหลือจากคุณ มีใครสักคนที่เขามาขอโอกาส มาขอความช่วยเหลือ ซึ่งอะไรที่มีการเสี่ยงในการลงทุนบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงินทองนะคะ คุณก็อย่าได้เสียทรัพย์ อย่าได้ตัดสินใจโดยที่ไม่รอบคอบนะคะ ในการที่คุณจะเอาเงินไปลงทุน เพราะว่านั่นคือความสูญเสียนะคะ มันเป็นแค่คำเตือนจากไพ่ทาโร่และจักรวาลนะคะ อย่าเอาไปเป็นเกณฑ์การตัดสินใจนะคะ เพราะว่า ช่วงปลายปีจะมีดราม่ามีเคราะห์เข้ามาในช่วงปี 67 นะคะ 2-3 เดือนระวังเรื่องการตกงานนะ ระวังเรื่อง ทำ เรื่องความเสียหายเกี่ยวกับบ้านหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็อยากจะให้ พึงระวังช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปี 67 นะคะ เอาละค่ะ มันก็สรุปแล้วต้นปีคุณดีนะคะ กลางปีก็พอใช้ได้นะคะ ก็ มีวิกฤตเข้ามาพอประมาณนะคะ หวังว่าคุณจะ มีประโยชน์กับการชมคลิป นี้นะคะ ของราศีมีนประจำปี 67 นะคะ อะไรที่จักรวาลได้เตือนไป จะจริงหรือไม่จริงนะคะ ให้คุณเป็นแง่คิดแล้วก็เป็นมุมมองของคุณนะคะ เป็นแค่ข้อมูลส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ อ้าวลืมอ่านไพ่ใบสุดท้ายของคุณเลยนะคะ คุณได้ไพ่7ถ้วยนะคะ ไพ่7ถ้วยเนี่ย มันแปลว่าคุณจะโชคดี โชคดีลาภลอย มีการเสี่ยงโชคหรือว่าการซื้อลอตเตอรี่ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคที่ลอยมาในอากาศอะไรแบบนี้นะคะ คุณจะถูกรางวัล การเสี่ยงโชคบางอย่าง หรือว่าการที่อยู่ๆก็มีลาภลอยเข้ามานะคะ ซึ่ง มันก็เป็นของขวัญสิ้นปี 67 ให้กับคุณนะคะ ก็แปลกดีนะคะสำหรับดวงของราศีมีน มีเรื่องราวดีๆ โชคดีมากๆเลยนะคะ มีข่าวดีมากๆ แล้วก็มักจะมีเรื่องไม่ดีเข้ามาแทรกในบางครั้ง แล้วก็สลับอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวดี เดี๋ยวไม่ดี เดี๋ยวโชคดี เดี๋ยวมีข่าวร้ายเข้ามาแทรกนะคะ เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะ ก็ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็เป็นการอ่านไพ่โดยภาพรวมนะคะ ชีวิตมันก็มีขึ้นมีลงนะคะ เราก็ต้องจัดการแล้วก็หวังว่าคุณจะวิเคราะห์แล้วก็แก้ไขปัญหาทุกอย่างนะ อาจารย์ก็หวังว่าคุณจะมีความสุขนะคะ กับปี 67 ซึ่งอาจจะมีภาระหนักในช่วงกลางปีไปนะคะ สู้ๆนะคะ คุณก็แก้เคล็ดนะคะ ด้วยการพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะคะ ว่าสิ่งที่ดีสิ่งที่มีความสุขความเจริญก้าวหน้าความประสบความสำเร็จขอให้บังเกิดแก่คุณตามคลิปนี้ และสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็นอุปสรรค สิ่งเลวร้ายที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งมวลในการทำนายของคลิปนี้ ขอให้เอาทิ้งไว้ที่คลิปนี้ ขอให้จงไม่บังเกิดขึ้น ขอให้คุณไม่ประสบพบเจอกับสิ่งที่ไม่ดีและข้ามผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความประสบความสำเร็จนะคะ ให้พิมพ์มานะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดู 3 ใบไพ่ออราเคิลนะคะ ว่าจักรวาลส่งข้อความอะไรมาถึงคุณนะคะ 3 ใบนะคะ เอาละค่ะ 3 ใบคุณได้ไพ่เคลียร์ของเก่านะ เอา energy เก่าๆ สิ่งที่ไม่ดี เรื่องราวเก่าๆ บางเรื่องที่มันไม่ควรเอากลับมาคิดนะคะ คุณต้องเคลียร์สมองคุณในเรื่องขยะอะไรต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ลิดรอน เป็นพลังงานลบของคุณให้เอาออกไปจาก หัวของคุณ จากความรู้สึกนึกคิดนะคะ แล้วก็อย่าย้ำคิดย้ำทำนะคะ ใช้การไตร่ตรองนะคะ คุณต้องใช้การวิเคราะห์ข้อมูลและใช้ศักยภาพที่ตัวคุณมี ทักษะตรรกะที่คุณคิด เพื่อที่จะต้อนรับประสบการณ์ใหม่ ล้างพลังงานเก่าออกไป เพื่อต้อนรับพลังงานใหม่ โอกาสใหม่ที่คุณพร้อมที่คุณจะคว้าเอาไว้นะคะ เติมเต็มความรังสรรค์ของคุณ ทุกอย่างจะเป็นไปได้หากว่าคุณได้ลงมือทำ ในสิ่งที่คุณคิด มันจะเป็นจริง หากว่าความฝันนี้มันสามารถที่จะแต่งเติมความรู้สึก ในอนาคตข้างหน้าของคุณขึ้นอยู่ในมือคุณนะคะเอาละค่ะจบคลิปนี้นะคะ เอาใจช่วยราศีมีนเต็มที่เลยนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วเจอคลิปหน้าราศีเมษค่ะ